โอเค สวัสดียามกลางคืนอีกรอบ ระหว่างที่รอรถท้องถิ่น สี่ศูนย์แปด มานะครับ ก็วันนี้เหมือนมีข่าวว่า สี่ศูนย์แปด ไฟไหม้นะครับ ไม่รู้ว่าไหม้ตรงไหนเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้เดินไปดูนะครับ อาจจะถ่ายแค่ฟึบอย่างนี้ไม่ได้ไปตรงนู้นนะครับ แค่นั้นนะครับ พอนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ คือวันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่รางของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูเนี่ยหลุดร่วงออกมานะครับ แล้วมีรถยนต์เนี่ยเสียหายประมาณสามคัน ซึ่งถามว่าการก่อสร้างรถไฟรางเดี่ยวหรือโมโนเรลเนี่ยมันดีไหม คือมันก็ดี มันไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าที่เราเห็นกันนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้สายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นสายไฟห้อยระยางไปนะครับ แต่รางเดี่ยวโมโนเรลเนี่ยนะครับ มันเป็นรางแบบว่ามันเป็นล้ออ่ะ มันเหมือนเป็นล้อรถยนต์อ่ะ ถูกไหม มันก็วิ่งไปตามรางตามรางอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อ่ะ ผมสมมุตินะ ตรงเนี้ยเป็นรางโมโนเรลใช่ไหม ล้อมันอยู่ตรงเนี้ยท่านผู้ชม ของกินนะครับ ล้อมันอยู่ตรงเนี้ย มันก็วิ่งไปตามนี้เนาะนะครับ หลายคนเข้าใจผิด หลายคนบอกว่า เฮ้ย กูเห็นข่าวนี้แล้ว กูไม่ขึ้นดีกว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่างนั้นท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมไม่ขึ้นน่ะ ท่านผู้ชมไม่เปิดใจขึ้นน่ะ ท่านผู้ชมก็ไม่รู้หรอกว่า เออ รถไฟฟ้าสายนี้แม่งมันเจ๋งเท่ดีว่ะ อะไรอย่างเงี้ย ให้ลองเปิดใจก่อนนะครับ เนาะ ไม่ผิดนะครับ ต่อให้รถไฟฟ้าเนี่ย รางมันจะหลุดร่วงออกมา ผมก็ไม่โกรธนะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ในช่วงก่อสร้างอ่ะ โอเค เราดูงานเรียบร้อยอ่ะ ถ้าเป็นคนก่อสร้างอ่ะ นะครับ เราดูงานเอออะไรเรียบร้อย มันก็เรียบร้อยดูสภาพเหมาะสมดี แต่มันเกิดก่อนปีใหม่ไง วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับ พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็คือวันคริสต์มาสนะครับ ก็วันคริสต์มาสเนี่ยนะครับ เออ <coughs> จะจัดกันทั่วประเทศ ในต่างประเทศก็จัดนะครับ ประเทศไทยก็จัด อย่างพรุ่งนี้บางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส แต่ของผมเนี่ย คือพรุ่งนี้แหละจะจัดแต่ว่าไปจัดอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบแปด ก็คือจะจัดวันคริสต์มาสวันเด็กปีใหม่ สามกิจกรรมในวันเดียวนะครับ สามกิจกรรมในวันเดียวนะครับ เนาะ นี่คือโรงเรียนชุมแสงชดูทิศก่อนที่จะปิดเทอมช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งนะครับ เนาะ เปิดอีกทีวันที่สอง อย่างของบางโรงเรียนเนี่ยอาจปิดตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่สองมกรานะครับ โห บางโรงเรียนโคตรดีนะครับ เนาะ บางโรงเรียนปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงสองมกราก็มีนะครับ บางโรงเรียนเช่นกัน ยี่สิบเก้าถึงสอง แต่ของผมถึงวันที่หนึ่งแล้วก็เปิดวันที่สองนะครับ เนาะ พรุ่งนี้ก็ Merry Christmas นะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นวันที่ใครหลายคนเนี่ย ก็มันจะมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับลุงซานตาคลอสที่จะคอยแจกของขวัญให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาสนะครับ ก็คือลุงหนวดสีขาวใส่ชุดสีแดงลายขาวนะครับ จะ ถ้าใครดูภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าลุงเขาเนี่ยนะครับถือของเต็มเลยนะครับแล้วก็มีกวางเนี่ยคอยบินไปบนท้องฟ้าลงมาของขวัญให้กับเด็กๆโอเคมาสี่ศูนย์แปดปิดท้ายค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อ อาจจะถ่ายอาจจะไม่เดินไปถ่ายนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตรงไหนไฟไหม้อะ ไม่เห็นมีตรงไหนไฟไหม้เลยท่านผู้ชม ไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวเอาเดินไปดูหน่อย ไม่เห็นมีตรงไหนเลยนะ
ที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลง
ตรงไหนไฟไหม้อะท่านผู้ชมผมไม่รู้เลย
เรียบร้อย เลยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวรอบขบวนที่ สี่ศูนย์แปด ปลายทางสถานีนครสวรรค์ มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ไฟไหม้คันไหนผมไม่รู้นะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางปะกง
ผมไม่เห็นรอยไหม้อะ
สถานีนครสวรรค์เป็นสถานีปลายทาง
ลงมาแค่สี่ห้าคนเองนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าวันไหนที่หนึ่งศูนย์เก้ามาเนี่ยนะครับไอ้ลุงที่สาดน้ำมันจะไม่มาหรอกแต่ถ้าวันไหนที่สี่ศูนย์แปดตามเวลานะครับหรือว่าบางทีสี่ศูนย์แปดตามเวลาก็จริงแต่ว่าสองหนึ่งเสียเวลาแล้วก็มาอีกที่เนี่ยมันก็จะนั่งสองหนึ่งไปแทนเนาะโอเคกลับมาที่เรื่องของเราและเราพูดในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือวันคริสต์มาสนะครับเป็นวันที่อย่างที่ผมพูดไปเนาะจะ มีตำนานเล่าขานนะครับว่า ลุงซานตาคลอสเนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงลายขาวนะครับ ลุงนะครับเขาจะหนวดสีขาวนะครับ จะบินอยู่บนท้องฟ้า นะครับอันนี้ตามตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับคือลุงซานตาคลอสเนี่ยนะครับเขาก็จะบินอยู่ตามบนท้องฟ้าตามพื้นดินอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆในวันนั้นซึ่ง ต่างประเทศเขาก็มีนะเป็นแบบเหมือนเป็นจำลองอะนะครับบางคนก็คอสเพย์ลุงซานตาคลอสนะครับก็ถือว่ามันไม่ผิดอะไรเนาะนะครับมันไม่ผิด เนาะก็พรุ่งนี้ก็ ทุกปีอ่ะนะครับเราจะเห็นต้นคริสต์มาสนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ผมไปเซ็นทรัลอยุธยาต้นโคตรสูงอ่ะท่านผู้ชมสูงประมาณต้นไม้นู้นอ่ะโห สูงจริงนะครับอ่ะสูงประมาณเลยเสาตรงนี้ได้อ่ะเออ และแบบมันมีรูปสายฟ้าไงเออใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับเข้าไปหาดูได้นะครับ ชื่อคลิปมันจะชื่อว่ารถธรรมดาสองหนึ่งสองกับบรรยากาศการไปทัศนศึกษานะครับของม หกและปวชสามครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนชุมแสงชนุทิศในรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ โรงเรียนชุมแสงชนุทิศครบหนึ่งร้อยสิบสองปีเมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทุกปีทุกปีจะมีการทำบุญตักบาตรเพื่อเอ่อ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับโรงเรียนและก็ตัวคุณครูและก็นักเรียนที่ได้เข้ามาเรียนโรงเรียนนี้นะครับเนาะ โรงเรียนชุมแสงชนุทิศเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับของใครและหลายคนเลยบางคนเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ ถ้าใครได้มาชุมแสงและไม่รู้จักโรงเรียนชุมแสงชนุทิศเนี่ยคือผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับเนาะ โรงเรียนชุมแสงชนุทิศเนี่ยก่อตั้งมาเมื่อ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับก็จนถึงปัจจุบันเนี้ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ครบหนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับผมเข้ามาตอนรุ่นที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับนะจบมสามตอนรุ่นหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็กำลังจะจบมหกประมาณกุมภามีนาปีหกเจ็ดก็คือปีที่จะถึงนี้นะครับก็รุ่นหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับเนาะ ในแต่ละรุ่นแต่ละแต่ละเอ่อแต่ละปีเนี่ยเอ่อก็จะมีความที่ เปลี่ยนแปลงไปนะครับนะอย่างอ่ะ ตัวอาคารเรียนห้าเนี่ยมันก็เป็นอาคารปกตินะครับแต่เขาเนี่ยสร้างแผงกั้นขึ้นมาเพื่อป้องกันนกพิราบที่มันจะเข้าไปสร้างรังอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมีแน่นอนนะครับบรรยากาศวันคริสต์มาสวันเด็กปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมมีให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าถามว่าผมทำอย่างนี้ไปทำไมนะครับ ผมทำไปเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เฮ้ยโรงเรียนชุมแสงชนุทิศเสื่อมเสียชื่อเสียไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ มีแต่จะทำให้โปรโมทเท่านั้นเองนะครับโปรโมทถ่ายเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่างรถไฟเนี่ยนะครับเราถ่ายเพื่อความสนุกความบันเทิงเพื่อเป็นการโปรโมทให้กับชาวต่างชาติว่าเออรถไฟไทยมันน่าขึ้นมันน่าอยู่ประเทศไทยน่าอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้จะสื่อว่าโอ้โหรถไฟไทยมันแย่เสื่อมเสียชื่อเสียไม่ใช่ นะครับเนาะ ขนมปอเปี๊ยะนะครับอร่อยมาก ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสล่วงหน้าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ เงินเดือนของใครหลายๆคนออกด้วยอ่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะอืม โอเค เรื่องที่หนึ่งก็ผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องรถไฟซันตาคลอสนะครับ ลุงซันตาคลอสที่แจกของขวัญให้กับเด็ก เรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่องของปิ่นอีกตามเคยนะครับนะทำไมพี่พูดบ่อยจังเลยเรื่องปิ่นปิ่นเนี่ย เอ้า ก็สิทธิ์ของกู กูจะพูดไหมอะครับ คือปิ่นตอนเนี้ยความรู้สึกคือแย่มาก อย่างคลิปล่าสุดอะไรนะ เอ่อ รีวิวครีมรีวิวยาสระผมอะไรสักอย่างหนึ่งอะยังมีคนไปด่าอีกอะท่านผู้ชม เขินครีมเขินก๊อปเขินนู่นนี่นั่นอะไรของพวกมึง กูถามจริงนะ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาทำอะไรให้พวกมึงไม่พอใจหรือเปล่าวะ มึงไปทำอะไรให้เอ้ยโทษ ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งอายุกับผมนะ รุ่นเดียวกับผมนะครับ เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งแค่เขาเข้ามาเรียนในกรุงเทพ เขาอยากมาทำความฝันของเขาให้สำเร็จคือให้พ่อแม่เขาเนี่ยได้ดูตัวเองตอนที่ประสบความสำเร็จก็คือวันที่เขาได้รับใบปริญญา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไม่ได้แช่งนะปิ่น ไม่ได้แช่งนะนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ปิ่นเขาฆ่าตัวตายขึ้นมา เพราะไอ้คนพวกนี้มันไปบอกว่าเขินอาหารนู่นนี่นั่น พ่อแม่ของเขาจะเสียใจขนาดไหนอะนะครับ ถ้าพ่อแม่เขาเสียใจ พวกมึงยังจะด่ายันพ่อแม่เขาไหมทำไมอ่ะ การเขินของผู้หญิงคนเนี้ยมันทำให้พวกมึงแบบโอ้โห ดูไม่น่ารัก แหม ทีคนอื่นที่กับแฟนที่กับครอบครัว มึงยังเขินได้เลยไอ้สัตว์ แต่พอมาเป็นผู้หญิงคนนี้ไอ้เหี้ยเขินไม่ได้ครับ เขินไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันเป็นโรคอะไรวะคนไทยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งชอบบูลลี่กันไปต่างๆนานาคนอ้วนคนผอมกูถามจริงนะ ถ้ามึงหน้าตาดีนะเว้ย อันนี้ผมพูดนะไม่ได้ถามขออภัย ผมพูดตรงๆเลยนะ ถ้าคนไหนที่หน้าตาดีนะครับ บอกเลยว่ามึงรอดแน่นอน แต่ถ้าคนไหนที่หน้าตาไม่ดีเหมือนผมนะครับ ผมบอกเลยว่า มึงไม่รอดแน่นอน มันจะมีแต่คนด่ามึง ถ้าคนหุ่นดีหืมมีแต่คนชม แต่ถ้าคนอ้วนผอมเพรียวนะนะครับ แค่บางคนเนาะ มันก็จะโดนด่าอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมานะครับ ผมถึงบอกไงว่าถ้าไม่มีการบูลลี่อ่ะ มันจะดีมากๆเลยนะครับ สังคมแม่งจะน่าอยู่มากขึ้น เนาะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ การไปบูลลี่คนอื่นไปล้อคนอื่นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะ พวกมึงก็ยังจะไปด่าเขาอีกอ่ะ ต่อให้พี่ต่อให้ปิ่นลงคลิปกี่คลิป เขินอาหารเขินต่างๆในต่างๆพวกมึงก็ยังด่าเขา กูเนี่ยเข้าใจอารมณ์เขานะ เข้าใจความรู้สึกเขา ขนาดเขายังมาบอกเลยว่า แค่ยิ้มก็ผิดแหละ สังคมมองว่าผิด ทีคนอื่นอ่ะ ทีดารานักร้องเขายิ้มกัน มึงไม่เห็นด่า เขินไม่เขินนู่นนี่นั่น พอปิ่นไอ้เหี้ยเป็นไง เขินอาหาร เขินพ่อมึงไงสัตว์ เขินอาหารไม่ใช่ครับเขินพ่อแม่ที่มีลูกขี้แซะ นะครับไอ้พวกคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนักเรียนคีย์บอร์ดนะครับกูขอด่าพวกมึงตรงๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชมว่าปิ่นน่ารักอยู่แล้วโอเคให้อภัย นะครับนะให้อภัยนะครับเพราะว่าเราเข้าใจกันดีและคนที่ด่านะครับผมจะพูดเสมอเลยว่า ไอ้คนที่ด่าปิ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วทั้งนั้น แล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่ชอบเห่อหมอย นะครับด่าคนอื่นไปทั่วเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันทำให้พวกมึงสบายใจนะว่าเออกูด่าคนกูสบายใจมันไม่ใช่เดี๋ยวคอยดูนะถ้าวันนั้นที่พวกมึงทำคลิปแบบนี้นะเดี๋ยวพวกมึงก็จะรู้เอง นะครับผมพูดไปหลายรอบมันไม่ฟังกันหรอกไอ้คนพวกนี้นะครับเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับนะว่า บางทีอ่ะการไม่บูลลี่ใครอ่ะเป็นสิ่งที่ดีสุดแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วคือเราเอาตัวใครตัวมันน่ะใครรอดก็รอดใครไม่รอดก็ปล่อยให้เขาหาทางเองนะครับทุกปัญหาแหละมันมีทางออกนะครับนะเราอย่าไปคิดว่าโอ้โหเฮ้ยปัญหาแม่งไม่มีทางออกหรอวะมันต้องมีสิ นะครับนะ ถ้ามันไม่มีทางออกก็ก็หาทางออกเข้าไปหยอกเล่นนะครับเนาะโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มหกนาที นะครับ คือวันนี้เนี่ยอ๋ออีกเรื่องนึงนะครับแถมให้เรื่องที่สามเมื่อกี้เรื่องที่สองเรื่องปิ่นนะครับเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยเพิ่งเลื่อนคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับไปเจอคลิป ผู้หญิงคนนึงใส่แว่น นะครับแล้ว แฟนเขาเนี่ยคนอ้วนนะครับเขาเสียชีวิตด้วยอะไรผมไม่ทราบเนาะแล้วทีเนี้ยผมไปเจอคอมเมนต์นึงมา เหมือนมีการล้อเลียนเยาะเย้ยนะครับว่า เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะ คือบางคนอ่ะพิมพ์มาว่าเสียใจโดยส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยที่จะบอกว่าเฮ้ยนั่นแฟนมึงเหรอนั่นแฟนคุณเหรอทำไมแฟนคุณอ้วนจังทำไมอ่ะ คนเราอ่ะมันจะรักใครอ่ะมันต้องดูที่รูปร่างเนี่ยว่าเฮ้ยกูชอบคนผอมกูชอบคนอ้วน บางคนเป็นนะครับบางคนไม่มีสเปคตายตัวคือผอมก็เอาอ้วนก็เอานะครับนะแต่บางคนเลือกผอมอ้วนตามเนี้ยนะครับสำหรับผมผมชอบผอมมากกว่า <laughs> นะครับเนาะ คือเรื่องหุ่นเรื่องหน้าตาเนี่ยผมว่ามันก็เกี่ยวแหละแต่ว่ามันแค่ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเงินทองอ่ะกว่าจะหามันยากนะครับนะบางทีพ่อแม่ดด บางทีพ่อแม่ปิดกั้นเราไม่ให้รักคนนั้นน่ะ นะครับอืม เสียใจเสียดายมากนะครับเนาะขอแสดงความเสียใจกับ แฟนพี่ผู้หญิงด้วยนะครับขอให้พี่เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ มันมีคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยแฟนมึงอ้วนจังอะอะไรอย่างเงี้ยเขาตายเพราะอะไรคะแล้วก็สติกเกอร์หัวเราะอ่ะท่านผู้ชมมันน่าไหม คือมึงคิดว่าการตายของคนน่ะมันตลกนักหรอ เหมือนกันนะครับตอนที่พ่อผมเสีย มันยังมีคนบอกว่าผมดีใจเลยดีใจตรงไหนอ่ะกูเสียใจนะเว้ย พวกมึงมันไม่เคยเจอไงความสูญเสียถ้าพวกมึงเคยเจอความสูญเสียเออพวกมึงจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แต่พวกมึงมันไม่เคยเจอไงเนี่ยเสียงพระสวดเนี่ยนะครับนะสวดให้ไปทำศพคนที่เล่นเองกอย้อนยุคเขาเสียวันนี้นะครับนั่นก็น่าจะคืนแรกของวันนี้ก่อนปีใหม่นะครับโอ้โห ขอให้ดวงวิญญาณของ ท่านนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับเขาเล่นเองกอหนวดสีขาวเองกอย้อนยุคเล่นที่ชุมแสงนะครับหนวดสีขาว ไม่รู้ว่าเสียเพราะโรคอะไร นะครับเนาะเนี่ยตอนนี้พระกำลังสวดพระอภิธรรม ผมถึงบอกไงว่าการตายอ่ะมันไม่ใช่เรื่องน่าตลก นะครับนะคนเราอ่ะมันเกิดมามีชีวิตครั้งเดียวอยู่แล้ว ผมถึงบอกกับท่านผู้ชมไงว่า ถ้าท่านผู้ชมมีความฝันอะไรนะครับ <coughs> อยากจะเป็นคนขับรถไฟอยากจะเป็นตามความฝันของตัวเองอ่ะอืม ให้ให้รีบทำเลยอยากจะเปิดร้านอาหารแบบนี้นะครับให้รีบทำ เนาะนะครับเราเกิดมาครั้งเดียวจริงๆอยากขับรถอยากแต่งอะไรก็ว่าไปขอแค่ไปโดนตำรวจจับทำเลยนะครับเนาะอยากเป็นนายสถานีต่างๆนานาทำเลยนะครับนะชีวิตคนเรามันก็เหมือนแบบก้าวเดินออกไปข้างหน้าข้างหน้า เกิดมานะครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับผมถึงบอกไงว่าเอาเถอะนะครับเราเกิดมาครั้งเดียวก็จริงเราอยากทำอะไรทำเลยนะครับเนี่ยอยากถ่ายคลิปรถเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยถ่ายเลยนะครับนะเรามีโทรศัพท์เรามีกล้องถ่ายเลยอยากถ่ายรูปถ่ายอะไรถ่ายได้หมดเลยนะครับเนาะโอเคสมควรแก่เวลาแหละนะครับเนาะเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปไปทัศนศึกษาเมื่อวานก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ